เอาหายไปไหนละสองคน ชนตูดกันเลย กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก EP จ้า สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้กินเที่ยวกับต้อมนะคะ อยู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้เรามาคาเฟ่ชื่อว่าอาเมทิสนะคะ ภายด้านในเนี่ยสวยมากนะคะ เป็นสวนดอกไม้แล้วก็มีเครื่องเล่นนะคะ วันนี้นะคะ แก๊งเราจาก 47 48 49 จะอายุเหลือแค่เพียง 13 14 นะคะ เราจะพาไปเล่นโกคาร์ทนะคะ เดี๋ยวตามต้อม มาด้านในกันได้เลยนะจ้า ตามมาเลย พอเราเข้ามาถึงภายในด้านในคาเฟ่แล้วนะคะ คาเฟ่เนี่ยเขาจะให้นะคะ1คนต่อ1สั่งอาหารนะคะ วันนี้ต้องมา4คนนะคะ สั่งอาหาร4อย่างนะคะ สามารถนำบิลนะคะ มาเล่นโกคาร์ทฟรีได้4ท่านเลยนะคะ เล่นได้คนละประมาณ7นาทีนะคะ เดี๋ยวเรารอเวลาไปเล่นโกคาร์ทกันนะคะ
สุดปล่อย ค่อยๆแตะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะให้กลับมาเดินหน้านะคะ ให้เหยียบเบรกอีก2ครั้งขึ้นสุดลงสุด ค่อยแตะมา ประมาณนี้นะคะ ถ้าเบรกไม่อยู่ตรงนี้จะเป็นเบรกนะคะ ให้เหยียบครั้งเดียวแล้วก็ปล่อย ถ้าเบรกไม่อยู่ใช้เบรกมือตรงนี้ได้ ดึงขึ้นได้เลย
แล้วมันล็อกไหมไม่ล็อก
ไม่ล็อกค่ะ คือดึงขึ้นได้เลย มันจะช่วยดึง มันจะช่วยหยุดนะคะ
ไปเลยพี่
เดี๋ยวรอตรงเส้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูเอาที่เหลือให้ เดี๋ยวเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ให้หนูเข้าได้ไหมหนูคนหนูไม่ค่อยเป็น
มือฮะ กินเที่ยวกับต้อมพามาโกคาจ้า
ออกซ้ายออกซ้าย
เย้ ศรีสัชนาลัยนะคะ มาให้ได้เลย
นี่เรามาเล่นโกคาร์ทกันแล้วนะจ๊ะอ้าวจิ้วจำอ้าวพี่เจ้าพี่เจ้า อ้าวเบรก อ้าวไป มาแล้วจ้า อ้าวไอ้สองออกหน้าไปเลย แซงแซงแซง ไปไปจำไปเลย
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะ
ไปเลยตรงไปนะตามทางขี่ไปเลย
สวัสดีค่ะ เรามาที่ไหนกันคะ
อ้าวไปเลยค่ะไปเลยวนนู่นเลย นี่กำลังตีโค้งนะคะ อ้าวเจ๊ติ๋วเจ๊ติ๋วพี่โจ้แซงแล้ว
มาแล้วจ้า
เลี้ยวไปเถอะตามถนนน่ะอ้าวไปแล้วครับแซงแล้วครับพี่น้อง โอ้ยสนุกนะคะใครมีนะคะลูกมีหลานพามาเลยนะนี่ในวันนี้มาขับโกคาร์ทกันเลยนะคะ <laughs> เอาหายไปไหนละสองคนอ่ะ หายไปไหนละสองคน ชนตูดกันไป หายไปไหน
ก็ให้สมาชิกมาแล้วกันโอเคไหม บอกเขาอย่างนี้ดีกว่า
มาทำเบรกก็เบรกทีเดียว นี่ไงเบรกทีเดียวนี่ไง
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เดี๋ยวจะถ่ายทางให้ดูนะคะ นี่นะคะโอ้โหสนุกมากนะคะ เด็กเล็กเด็กน้อยเล่นกันนะคะ
เฮ้ยอันนี้นะเป็นของเรา
นี่ เป็นไงเป็นไง
มาตามมา ตามมา เอาแยกซ้ายแยกขวานะชนตูด แยกไป ผ่านไป เมียชนตูด
ไปแล้วจ้าตอนนี้ต้อมนะคะตามหลังนะคะ กำลังจะไล่แซงไปแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
ถ่ายรูปเดี๋ยวฉันนะ อาจจะรีบไปไหนมันบอกแล้ว
เอาสิก็ไม่จอดฮะ เอา จอดสิ เอาขับแซงใหญ่เลย เอาจอดจอด
เอาขับมาเดี๋ยว
เอาหยุด ว้าวไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องชาวไทยครับอ้าวแล้วครับแซงหนึ่งคันแล้วครับสองคันแล้วครับปุ๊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 บไป อันนี้เจ๊ติ๋มมาทำอะไรคะเนี่ย
เล่นโกคาร์ทค่ะ
เอาไปไปไปเร็ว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 
แสงอ่ะ
ไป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  ไป
ถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
เอาไปเลย เร่งเครื่องเต็มที่แล้วครับพี่น้องครับเร่งเครื่องเต็มที่แล้วครับแซงไปแล้วหนึ่งคนครับ ว้าวแบตเริ่มจะหมดแล้วนะครับตัวหนักนะครับ <laughs> ตัวหนักนะคะแบตเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะคะ อ้าวไปจุดที่เขาคืนเลยใช่ไหม
ไป หมดเวลา8 นาทีก็แป๊บเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวเย่เย่เย่
บอกไป8 นาที 9 นาที
ตอนนี้เรากำลังพารถไปคืนแล้วนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะขับรถเข้าที่แล้ว ว้าว
อ่ะคู่กันหนึ่ง เข้ามาต้อมเข้ามาในร่มเพราะว่ามันแดดเข้ามาในร่มแดดครึ่งหน้าเข้ามาหนึ่ง สองสาม เออสวยลำเหลื่อมมาหน่อย เหลื่อมมาหน่อยนึง
มาได้แล้วเขารอ
แป๊บแป๊บหนึ่งสองสาม
มาได้แล้วเขารอ
เอาไม่เอาเอาเป็นภาพนิ่ง
ถ่ายเป็นวิดีโอไปก่อนเดี๋ยวเขาไปถ่ายได้
ผมรออยู่เกรงใจเขา ไปเถอะไป นู่น
ค่อยๆไปลูก
โอเค
อ้าววันนี้เด็กเสิร์ฟทางร้านนะคะ
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
เด็กเสิร์ฟ
รับอะไรเพิ่มไหม
เด็กเสิร์ฟที่ร้านนี่เป็นถึงผู้หมวดเลยนะคะเนี่ย มีเมนูอะไรมั้งคะ
มีปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอด นี่เลย
แล้วก็
เอ็นไก่
เอ็นไก่ทอด กับแก้ม ฮอทดอก และอาหารสิ้นคิดกะเพราไก่
จบการรีวิว
จบการรีวิว
เออ เอาทำทานหน่อยหนึ่งสอง